สวัสดีครับผมวันนี้ก็แต่เช้าอากาศดีฮะช่วงนี้ก็ไม่มีฝนนะครับเป็นหน้าหนาวเนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแข็งแรงนะครับอันนี้เราแนะนำครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนี้จะใช้ทรงเทเลนะฮะสี น้ำเงินม่วงสวยงามมากนะทำลายเราติด ไอ้ pickguard เป็นลายมุกเปลือกหอยเนาะอันนี้จะเป็นคล้ายๆลายไทยนะฮะลาย แกะลายแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วก็เป็นแบรนด์ TEE แบรนด์ของเรา TEE นะฝากด้วยนะฮะชื่อของผมเองนะฮะก็เป็นทรง Tele เนาะสวยงาม Telecaster จริงๆนะฮะนี่แผงหน้าเป็น humbucking นะฮะเป็นรุ่นพิเศษบางรุ่นจะเป็น track single นะนี่เป็น single coil นะเป็น track ของก็ยี่สิบสอง fret เนาะ นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราพูดถึงว่า เพลงของเราแต่ละเพลงก็จะมีกีตาร์มาแนะนำรีวิวไว้แนะนำว่าเล่นแบบนี้เสียงออกมาอย่างนี้ก็สนใจไป สั่งซื้อไปเล่นได้นะครับไปสะสมได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสู้ได้แน่นอนฮะยังไงก็ฝากด้วยครับนี่ก็บอกไปเลยราคาแค่ รุ่นนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทไม่แพงครับเราก็มีกระเป๋าแจกพิเศษนะโปรโมชั่นกระเป๋าอย่างหนาแล้วก็สายแจ็คแล้วก็สายสะพายแล้วก็สายชุดไฟฟ้าอีกหกเส้นนะแล้วก็มี pick เสียบ pick อันนี้เราแจกฟรีนะ <laughs> เสียงดีมากนะฮะรุ่นนี้ ครับคือระยะได้สบายมากเลยเล่นเบลทีฮะไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็เราพร้อม ค่าส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางครับก็มัดจำแค่ห้าร้อยบาทนะค่าใช้จ่ายที่เหลือก็ สี่พันเก้าร้อย เก็บอีก สี่พันสี่ร้อย นะครับอ่ามันไม่แพงนะ <laughs> สนใจก็ทักมาได้นะครับนี่เราฝากเพลงใหม่ล่าสุดก็เป็นมาเล่นกีตาร์แบรนด์ TEE กันนะฮะครับประมาณแบรนด์ TEE นะฮะก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับเนี่ยเป็นสเกลของ คีย์ G นะครับผม D แล้วก็ E minor B minor C ในกลุ่มของ G เลยครับผม เล่นไม่ยากเล่นง่ายมากฮะรุ่นนี้ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเป็นเสียงแตกเพราะว่าบางทีมันต้องปรับเนาะต้องหา footswitch มานะครับนี่เราเป็นเพลงนี้จะเป็นเสียงตีคอร์ดหมดเลยครับครับ ก็เล่นโซโล่ตอนแรกนะครับผมขึ้นมาเลยครับ นะครับอยู่ในสเกล G นะ เนาะคล้ายๆบลู มาเล่นกีตาร์แบรนด์ TEE เสียงดีจากฝีมือคนไทย เมืองพะเยาบ้านเฮาทำด้วยหัวใจ ด่วนด่วน มาสัมผัสความภูมิใจ ของกีตาร์ฝีมือคนไทย แบรนด์ TEE พร้อมให้ลองกีตาร์ของเฮารออยู่ <laughs> โซโลกาก็เหมือนกันครับ เหมือนกันซ้ำซ้ำอ่ะ เล่นง่ายมากเพลงนี้ฮะน่าเล่นอ่ะ เนี่ยเราไปฟังดูนะเพราะมากเพลงนี้นะฮะความหมายเราจะเป็นแต่งเพลงอยู่ที่ว่าคอนเซปต์ของเราจะเป็นแบบไหนเนาะอันนี้เป็นเกี่ยวกับแนะนำกีตาร์แบรนด์ TEE น่าสะสมน่าเอาไปเล่นฝีมือคนไทยของคนพะเยานะฮะก็ยังฝากด้วยนะคนเหนือนะครับก็เราจะผลิตกีตาร์เรื่อยๆนะครับผมถ้าได้ขายนะ <laughs> อย่างเงี้ยก็ช่วยอุดหนุนกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เราหยุดก่อนนะครับเพราะว่าต้องรอขายให้ของเราที่ผลิตล็อตแรกให้หมดก่อนนะเป็นล็อตล็อตเปิดปฐมฤกษ์นะฮะก็ไงสนใจก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วสั่งซื้อเราจัดส่งที่แพ็คอย่างดีไม่มีแตกเสียหายนะรับประกันได้ไม่มีคอลเซ็นเตอร์เราสแกนบาร์โค้ดทางท้ายได้นะฮะเราเราไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์นะฮะไม่ต้องกลัวสแกนมาไปเจอมิจฉาชีพหรือว่าโดนแฮกอะไรนะฮะคือสบายใจได้แฮกมาเราสอบถามก่อนก็ได้ถ้าถูกใจเอาไปเล่นได้เลยครับตอนนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะฮะเอาไปเล่นออกงานหรือว่าเล่นในบ้านก็ได้นะฮะโอเคนะครับกีตาร์เรามีคุณภาพจริงๆฮะก็ฝากด้วยราคาเราประหยัดถ้าไม่เหมือนที่อื่นราคาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ของเราไม่แพงแน่นอนคุ้มค่าในในงบประมาณที่ทุกท่านซื้อไปนะครับไงฝากด้วยนะครับร้านพะเยามิวสิกกีตาร์แบรนด์ TEE นะก็ฝีมือคนไทยหัวใจไทยฝากด้วยนะครับ